สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มากวาดถนนครับ สร้างความสะอาดให้ สถานที่นะครับ ของส่วนร่วมสาธารณะพร้อม แล้วก็จุดสำคัญก็คือเฮาสิเอาไปใส่กล้วยนั่นแหละครับ พี่น้องได้ทั้งสองตอเนาะ ให้หน้าหมู่บ้านสะอาดไปนำนะครับ เอาใบก้ามปูใบซ้ำซานี่แหละครับ เอาไว้ทำมัก ผสมปลูกต้นกล้วย นะครับ ตอนนี้ก็ได้หลายถุงเติบแล้วนะครับ ครับผม กวาดเป็นกองเป็นกองไว้ให้หมู่นะครับ อันนี้ก็ยายสอน หลายอยู่ครับ เอาน้ำรองเนี่ยเอาน้ำรองสิ นั่นละของดีอะขี่ไก่เดียนอ่ะ เอาไปอยู่งานมาทั้งพี่ รถ ระวังแต่ขี่แคบไปละ ขี่ไก่เดียนหลายหลาย โอ้ยายสอนแม่คุณอ่ะ โอ้ เป็นกอดเพื่อนนั่นกองไว้เป็นจุ่มเป็นจุ่มดีดีเด้เพื่อนอ่ะ
เศษแก้วครับเศษแก้ว
ฮะ
เศษแก้ว
เหรอ เอาละครับ อันนี้นะที่ห้องครับทั้งนานี่เต็มอยู่พี่น้องครับ ลุยต่อครับ รถสไลด์บ่พี่น้องเอ้ย ระวังรถเด้อ ได้หลายถุงเติบนะครับ กันมาตะเว้นก็ฮ้อน มาคำรถก็หลายพี่น้องเอ้ย เจ้าเลิกงานกันเนาะ รถมันหลาย เอาละเนาะ หลายแล้วล่ะ ทีละก็จะไปกู้ไก่ทางเนี่ยมั้ง สุดกวาดใบไม้ไหม
นายกวาดกัน นายไปกวาดใบไม้กัน
สุดกวาด
พนักงานค่ะ
สุดกวาดใบไม้ไหม
ช่วยกันค่ะ
อ่ะ
เบิ่งหน้าหมู่เบิ่งหน้าหมู่
<laughs>
กลางน้
<laughs> ขี้มูกออกมันเป็นยังไงกัน เงี้ยทั้งขี้มูกตายว่ะ
ำกลางน้ำ
ว่ะเอาไปไปไป อุ้ยคือ
เต็มรถเลยค่ะ
เต็มเต็มไป เรียบร้อยแล้วครับสำหรับวันนี้เอาเพื่อนเก็บเห็นนะ เออ ไปเฮา
ไปกัน ไอ้ขี้ผงเขาตา
ออกปีกับมันแล้วใช่ปะ
จังหวะ
ไป สิได้ออกอีปีกับอีลีนแล้วพี่น้องไป
เอ้าจะไปเอาที่ได้ไปส่งกล้วยเงินล้านอยู่เนี่ย
เออเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ย